นักแสดงบางคนนะครับถูกเรียกไปเล่นหนัง แต่พอเอาเข้าจริงๆ ฉากที่พวกเขาแสดงก็ถูกตัดออกนะครับ อาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่างนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันฮะว่าในคลิปนี้มีนักแสดงคนไหนบ้าง เป็นแบบที่ผมพูดไป ถึงพวกเขาจะถูกตัดออก แต่ก็ยังได้เงินอยู่ดีนะครับ คนอย่างเราอะดิแค่ทำงานยังจะไม่พอกินเลยฮะ วันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากเริ่มลงทุนอะไรสักอย่างนะฮะ นี่คือ FBS ครับ แพลตฟอร์มเทรดระดับโลกที่เปิดให้บริการมานานกว่า 16 ปี และมีผู้ใช้งานมากกว่า 27 ล้านคนทั่วโลกครับ ได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการ รวมถึงได้รับรางวัลระดับนานาชาติ พูดตรงๆเลยนะฮะว่าเป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือที่สุดสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเทรดครับ เขาพัฒนาแพลตฟอร์มมือถือของตัวเอง ปรับ spread ให้แคบลง คำสั่งซื้อก็รวดเร็วขึ้น และสามารถเทรดได้มากกว่า 550 สินทรัพย์ครับ ตั้งแต่ทอง หุ้น น้ำมัน ดัชนี ไปจนถึงคริปโต และตอนนี้เนี่ยเขาแจกโบนัส 100%เลยนะฮะสำหรับการฝากเงินครั้งแรก แค่สมัครฝากเงินแล้วโบนัสก็จะเข้าให้อัตโนมัติเลยนะครับ รวมไปถึงถ้าคุณใช้โค้ด JZB 100 จะได้รับโบนัสเพิ่มอีก 20%รวมเป็นโบนัส 120%ครับสำหรับใครที่เริ่มต้นเส้นทางเทรดกับ FBS นะครับ คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปเพื่อสมัครได้เลยครับ ที่สำคัญ FBS ไม่ได้ปล่อยให้คุณลุยเดี่ยวแน่นอนครับ เขามีทีม support 24 ชั่วโมงอยู่เคียงข้าง มีแหล่งเรียนรู้ฟรี มีคอร์สออนไลน์ที่เขาจะสอนให้เราเทรดแบบเข้าใจจริงๆ ไม่ใช่เสี่ยงดวงเอาเองนะครับ The Untouchable เป็นหนังที่สร้างและดัดแปลงจากเรื่องจริงของเจ้าพ่อมาเฟียหน้าบากสุดโหดอย่างอัลคาโปนครับ หนังจะเล่าเรื่องราวของเจ้าหน้าที่รัฐบาลนะฮะ ที่ได้จัดตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาเพื่อทำการจับกุมอัลคาโปนครับ นี่เป็นศึกระหว่างเจ้าหน้าที่ที่ต้องต่อกรกับกลุ่มอาชญากรรม ในยุคที่มาเฟียครองอำนาจครับ ผู้กำกับไบรอันเดอร์พาลมานะครับได้ทำการรวบรวมนักแสดงที่มีชื่อเสียงหลายคนมาแสดงหนังเรื่องนี้ ด้วยความที่มันใช้นักแสดงดัง ผู้กำกับเขาก็กังวลนะฮะว่าบางคนจะไม่มีคิวมาแสดงให้ได้แน่ๆ อย่างคนที่รับบทเป็นอัลคาโปนนะครับคือนักแสดงโรเบิร์ตเดอนีโรครับในตอนแรกที่ผู้กำกับติดต่อโรเบิร์ตไป ตัวนักแสดงเขาก็ไม่ชัวร์นะครับว่าจะสามารถมาแสดงให้ได้ไหมทำให้ผู้กำกับต้องหาตัวสำรองด้วยการไปติดต่อบ๊อบฮอสกินครับให้เตรียมตัวไว้โดยที่ผู้กำกับเขาก็บอกกับบ๊อบหากโรเบิร์ตไม่แสดงนายจะได้บทนี้ในทันที ท้ายที่สุดโรเบิร์ตก็สามารถเคลียร์คิวงานมาแสดงในหนังเรื่องนี้ได้ครับบ๊อบมารู้ว่าตัวเองไม่ได้แสดงก็ตอนที่มีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาหาเขาครับโดยที่ภรรยาของเขาเป็นคนเปิดจดหมายนั้นอ่านครับก่อนจะพบว่าในจดหมายมันคือเช็คเงินจำนวน 200,000 ดอลลาร์ถ้าตีเป็นเงินไทยในสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะเลยนะฮะนอกจากนี้ในจดหมายยังมีข้อความที่เขียนว่าขอบคุณที่สละเวลาให้ ที่ตลกคือหลังจากบ๊อบได้เช็คเงินแล้วนะครับเขาโทรหาผู้กำกับครับแล้วถามผู้กำกับแบบติดตลกว่าคุณมีหนังเรื่องอื่นอีกไหมที่ไม่อยากให้ผมแสดงหรือเป็นตัวแทนของคนอื่นผมพร้อมอยู่ตรงนั้นเสมอถ้าคุณต้องการหวานเจี๊ยบพี่บ๊อบเลยฮะไม่ต้องแสดงแต่ได้ตังกินข้าวฟรีหลังจากเล่นบทไครีสในคนเหล็กภาคแรกจบไปไมเคิลบีนก็กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างมากครับเขาไม่ปฏิเสธเลยครับที่จะกลับมารับบทนี้อีกครั้งในทันทีที่เจมส์คาเมรอนติดต่อให้เขากลับมาแสดงในภาค 2 ของคนเหล็กโดยไครีสมีบทรับเชิญเล็กๆน้อยๆครับเขาโผล่มาในความฝันของซาร่าคอนเนอร์และเกือบจะได้ชูไดกันแล้วน่าเสียดายครับซีนทั้งหมดที่มีไครีสปรากฏตัวในภาค 2 ถูกตัดทิ้งหมดเลยฮะเพราะเจมส์คาเมรอนรู้สึกว่าฉากพวกนี้มันไม่จำเป็นต่อเนื้อเรื่องหลักเลยถึงจะถูกตัดออกแต่พี่บีนก็ได้รับเงินจากการกลับมาเล่นบทนี้อยู่ดีครับรวมไปถึงตัวนักแสดงก็แฮปปี้อย่างมากที่ได้เล่นเป็นไคริสอีกครั้งตรงกันข้ามกับบทเดเวนฮิกที่เขาไม่ joy อย่างแรงเมื่อได้เห็นตัวเองอยู่ในหนังเอเลี่ยนภาค 3 ต้องเล่าย้อนไปตอนที่เอเลี่ยนภาค 2 ออกมาครับไมเคิลรับบทเป็นตัวละครที่ชื่อเดเวนฮิกตัวละครที่ออกมาหลายฉากแต่คนเสือกจำได้ดีที่สุดก็คือฉากที่เดเวนจะล่อฮิกนางเอกครับตัวละครนี้มันถูกตัดบทในภาค 3 ครับเดเวนตุยตั้งแต่เปิดเรื่องพอไมเคิลบีนเขาเห็นว่ามีภาพตัวเองอยู่ในภาค 3 ทั้งที่เจ้าตัวไม่ได้ถูกเรียกให้ไปแสดงมันเลยทำให้เขาไม่พอใจอย่างแรงครับก่อนจะให้ผู้จัดการส่วนตัวโทรหาค่ายฟ็อกเพื่อแจ้งให้ทางค่ายหนังทราบว่าทำไมคุณเอารูปของไมเคิลไปใช้แบบนั้นฟ็อกเขาเลยให้ผู้กำกับหนังภาค 3 นะครับที่เปลี่ยนมือมาเป็นเดวิดฟินเชอร์กำกับโทรแจ้งกับทางไมเคิลครับว่าพี่ผมขอเหอะซีนเนี่ยผมอยากใช้ภาพพี่จริงๆไมเคิลเขาไม่ได้โกรธที่ตัวละครนี้ตายในภาค 3 นะครับแต่เขาเคืองตรงที่หนังเอาภาพของเขาไปใช้เชิงพาณิชย์โดยไม่ได้แจ้งกับเขาก่อนแกเลยตอบกลับแบบโมโหนะครับว่าเออช่างแม่งมึงเหอะมึงเอาภาพกูไปใช้ได้แต่ต้องเตรียมเงินไว้เยอะๆด้วยนะเพราะกูเล่นมึงแน่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าเขาได้เงินเยอะมากๆจากฉากที่มีเขาอยู่ในเอเลี่ยน 3 ก่อนที่โรเบิร์ตแพตตินสันจะประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงได้แบบทุกวันนี้นะครับเขาไม่ได้มีจุดเริ่มต้นในเส้นทางนี้ดีเท่าไหร่นักถ้าเทียบกับนักแสดงคนอื่นๆเพราะหนังเรื่องแรกในชีวิตของเขาฉากทั้งหมดที่เขาแสดงในเรื่องนั้นถูกตัดทิ้งก่อนหนังเข้าฉายจริงครับยังดีที่บทเหล่านั้นของเขาถูกนำไปใส่ในฉบับ DVD เรื่องที่ผมกล่าวมาคือ Vanity Fair ฮะโรเบิร์ตรับบทเป็นลูกชายของตัวละครหลักครับพอถึงช่วงกระบวนการตัดต่อนะฮะผู้กำกับมิล่าแนตัดสินใจ ตัดฉากทั้งหมดที่โรเบิร์ตแสดงออกเพราะมองว่าบทนี้มันไม่จำเป็นต้องใส่เข้ามาในหนังด้วยซ้ำแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในหนังแต่เขาก็ได้เงินนะครับที่สำคัญนี่ถือเป็นงานแสดงครั้งแรกของโรเบิร์ตในฐานะนักแสดงภายใต้โชคร้ายมันก็ยังมีเรื่องดีอยู่ฮะเมื่อแมรี่เซลเวย์นะครับเรือจ้างของฝั่งฮอลลีวูดเนี่ยไปได้ยินข่าวเข้าครับว่ามีนักแสดงหน้าใหม่โดนตัดออกจากฉากหนังเรื่องหนึ่งพอแมรี่เธอได้เห็นโรเบิร์ตนะครับเธอเชื่อเลยว่าไอเด็กเนี่ยมันต้องดังในอนาคตแน่ๆเธอเลยตัดสินใจผลักดันโรเบิร์ตแพตติสันให้ไปออดิชั่นบทเซดริกดิกอรีในหนังแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์ครับซึ่งต่อมาบทบาทนี้มันก็ทำให้ผู้คนรู้จักเขาไปทั่วโลกก่อนที่เจ้าตัวจะกลายมาเป็นนักแสดงแนวหน้าของวงการ Bridesmaids คือหนังตลก comedy ที่เล่าเรื่องราวของแอนนี่ฮะหญิงสาวผู้ตกอับและถูกแฟนตัวเองทิ้งเธอต้องมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้เพื่อนสนิทของตัวเองอย่างลิลเลียนครับในงานแต่งแอนนี่ต้องเผชิญหน้ากับเพื่อนเจ้าสาวคนอื่นโดยเฉพาะกับเฮเลนเพื่อนสนิทคนใหม่ของลิลเลียนที่มีฐานะร่ำรวยและสมบูรณ์แบบทำให้เกิดการแข่งขันเพื่อแย่งชิงความสนใจฮะก่อนจะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายมากมายที่ตามมาครับเดิมที่หนังเรื่องนี้มีพอรัตร่วมแสดงด้วยนะฮะเขารับบทเป็นแฟนใหม่ของแอนนี่ฮะและถ่ายทำฉากทั้งหมดที่มีเขาไปแล้วด้วยแต่ท้ายที่สุดผู้กำกับตัดสินใจตัดฉากของพอออกหมดเลยครับเพราะรู้สึกว่าการให้ตัวละครแอนนี่มีแฟนใหม่มันจะไปขัดกับเนื้อเรื่องหลักครับในเรื่องผู้กำกับอยากให้คนโฟกัสที่ตัวแอนนี่ฮะต้องต่อสู้กับเฮเลนเพื่อพยายามแข่งกันเป็นเพื่อนสนิทโนหนึ่งของลิลเลียนครับอีกอย่างผู้กำกับต้องการให้หนังกระชับขึ้นด้วยครับแม้ผู้กำกับแกจะออกมาบ่นนะฮะว่าเสียดายซีนของพอรัชในหนังเรื่องนี้มากเพราะซีนพี่แกมันฮาขโมยซีนจัดเลยอย่างไรก็ตามครับแม้พอรัชจะถูกตัดจนไม่ได้อยู่ในหนังแต่ค่าตัวเขาไม่ได้ถูกตัดนะครับได้เงินเข้าตัวแบบเต็มๆ Life of Pi คือหนังที่สร้างและดัดแปลงจากนิยายของยานมาเทลฮะเรื่องราวของพายพาเทลเด็กหนุ่มชาวอินเดียที่ต้องติดอยู่บนเรือชูชีพพร้อมกับเสือโคร่งเบงกอลพายต้องใช้ความฉลาดและศรัทธาในการเอาชนะความกลัวและความหิวโหยครับเขาต้องต่อสู้กับธรรมชาติและสัตว์ร้ายเพื่อมีชีวิตรอดไปให้ได้หนังเรื่องนี้กำกับโดยอังลีฮะและตอนแรกเราเกือบจะได้เห็นโทบี้แม็กไกวอยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วครับเนื่องจากผู้กำกับนะฮะเขาเคยทำงานกับโทบี้ในตอนที่เขาทำหนังเรื่อง Ice Storm ครับผู้กำกับแกประทับใจการแสดงของโทบี้อย่างมากเลยอยากให้โทบี้เนี่ยมาแสดงโปรเจกต์เรื่อง Life of Pi ของเขาต่อครับโดยวางบทให้โทบี้เป็นนักเขียนที่คอยฟังเรื่องเล่าของตัวละครพายพาเทลครับมีการจับเซ็นสัญญาและถ่ายทำไปบางส่วนด้วยฮะแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับอังลีก็ให้สัมภาษณ์ว่าบทนักเขียนได้ถูกเปลี่ยนตัวเป็นราฟสพอแทนฮะเนื่องจากโทบี้แม็กไกวเขาดังเกินไป ที่จะมาเล่นบทนักเขียนเล็กๆครับ ผู้กำกับเขากังวลครับว่าคนจะมองโทบี้ในหนังเรื่องนี้เป็นปีเตอร์พาร์เกอร์มากกว่านักเขียนธรรมดาคนหนึ่ง บทบางส่วนที่โทบี้แสดงเลยถูกรื้อและเป็นราฟนี่แหละฮะมาแสดงต่อทั้งหมดครับ อย่างไรก็ตามโทบี้แม็กไกวดูเหมือนจะไม่เดือดร้อนอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวครั้งนี้ฮะ เพราะเขาได้ค่าตัวมากพอที่จะจ่ายค่าเช่าแล้วครับ เควินสเปซี่คือสุดยอดนักแสดงมากความสามารถที่มีดีกรีเป็นถึงอดีตเจ้าของ 2 รางวัลออสการ์ น่าเสียดายที่เควินไม่สามารถกลายเป็นนักแสดงที่คนในวงการบันเทิงให้ความเคารพนับถือเขาอีกต่อไปได้ครับ เหตุเพราะคดีล่วงละเมิดทางเพศ และการทำร้ายร่างกายที่เควินก่อขึ้น ส่งผลให้เขาโดนเด้งจากแนวหน้าไปอยู่หลังแถวในทันที อย่างไรก็ตามครับ นักแสดงก็ยังคงได้เงินจากหนังที่เขาไม่ได้แสดงอยู่ดี เช่นตอนปี 2017 ในปีนั้นเควินมีผลงานแสดงเรื่องหนึ่งที่เป็นหนังของผู้กำกับริดลีย์สกอตครับ อย่าง All the Money in the World แต่ท้ายที่สุดริดลีย์ก็ตัดสินใจปลดเควินออกจากกองถ่าย เพราะข่าวที่ไม่ดีของเจ้าตัว การไล่เขาออกจากเรื่องนี้ทำให้ขั้นตอนการผลิตภาพยนตร์ต้องสูญเงินไปหลายล้านดอลลาร์เลยครับ เนื่องจากเควินเขาถ่ายทำฉากของตัวเองในหนังเรื่องนี้หมดแล้ว ผู้กำกับไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากไปจ้างนักแสดงคนใหม่อย่างคริสโตเฟอร์พลัมเมอร์มารับบทแทนเควิน และถ่ายทำซีนทั้งหมดที่เควินเคยถ่ายไว้ครับ แม้เขาจะได้รับเงินจากการถูกไล่ออก แต่เหมือนว่าเงินทั้งหมดที่เขาได้มานั้น เจ้าตัวต้องเอาไปใช้จ่ายอย่างหนักกับการจ้างทนายมาว่าความคดีฮะ Once Upon a Time in Hollywood คือหนังที่ตีแผ่มุมมืดของวงการฮอลลีวูดให้ออกมาตลกร้ายครับ ตัวหนังยังมีตัวละครชารอนเทสนักแสดงหญิงที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย โดยชายผู้คลั่งลัทธิอย่างชาลแมนสัน ใครอยากรู้detail เรื่องจริงของชารอนเทสแบบลงลึกนะฮะ สมัคร member JZB ได้ครับ ผมเคยพูดถึงเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญนนี้ไปแล้วในคลิป Membership ฮะสำหรับภาพยนตร์นะครับ ผู้กำกับเควนติน ทารันติโนเขาเอาชารอนเทสมาตีความใหม่ ให้เธอมีชะตากรรมที่แตกต่างจากเรื่องจริงเป็นอย่างมาก และเดิมทีเราเกือบจะได้เห็นทิมรอสในหนังเรื่องนี้ด้วยครับ ต้องบอกว่าทิมรอสเนี่ยเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ปรากฏตัวในหนังของเควนตินหลายเรื่องเหมือนกันฮะ ถือเป็นนักแสดงคู่บุญขาประจำของเควนตินเลยก็ว่าได้ ในหนังเรื่องกาลครั้งหนึ่งของฮอลลีวูดเนี่ยเขารับบทเป็นพ่อบ้านชาวอังกฤษนะฮะที่คอยดูแลข้าวของสามีของชารอนนั่นเอง แต่แล้วฉากพ่อบ้านที่ทิมรอสแสดงไว้ทั้งหมดนะฮะก็ถูกตัดทิ้งออกจากหนังไม่เหลือสักฉากเลยฮะ สาเหตุที่ตัดออกก็มาจากการลดความยาวของภาพยนตร์ลงครับ ในตอนที่หนังผ่านกระบวนการตัดต่อ draft แรก ตัวหนังมีความยาวเกือบ 5 ชั่วโมงครับ ความยาวระดับนี้มันไม่สามารถเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ได้ครับ อะไรที่ตัดได้ ผู้กำกับก็ต้องเอาออกให้หมดครับ นั่นรวมไปถึงตัวละครพ่อบ้านของทิมรอสอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ตัดออกก็มาจากชีวิตจริงเนี่ยแหละครับ สามีของชารอนเทสไม่เคยมีพ่อบ้านชาวอังกฤษมาดูแลครับ เมื่อผู้กำกับมาพิจารณาดูแล้ว การมีอยู่ของตัวละครนี้ในเรื่องมันไม่จำเป็นด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามครับทิมรอสแกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะแกยังได้ค่าตัวอยู่ดี และยังชอบที่ได้ทำงานกับเควนตินเหมือนเดิมฮะ แคทเธอรีนแลงฟอร์ดคือนักแสดงหญิงดาวรุ่งที่โดดเด่นอย่างมากตอนแสดงซีรีส์ 13 Reasons ครับ จากการแสดงที่ยอดเยี่ยมส่งผลให้สองผู้กำกับพี่น้องรุสโซ เห็นแววดึงเธอมาแสดงหนังใหญ่ครั้งแรกครับ หนังที่ว่านี่ก็คือ Avenger Endgame ครับ เธอรับบทเป็นลูกสาวของโทนี่สตาร์กในช่วงวัยผู้ใหญ่ โดยเธอจะมาโผล่ในฉากที่หลังจากโทนี่ดีดนิ้วเสร็จครับ ตัวเขาจะได้พบกับมอร์แกนที่โตแล้ว ผู้กำกับโจรุสโซบอกว่ามันเป็นไอเดียที่โทนี่ได้ไปยังอีกโลกหนึ่ง เหมือนกับที่ธานอสเคยไปมาแล้ว หลังจากที่เขาดีดนิ้ว และที่นั่นโทนี่ได้เจอกับลูกสาวของตัวเองในเวอร์ชั่นอนาคต ลูกสาวของเขาได้ให้อภัยกับโทนี่และบอกให้โทนี่จากไปอย่างหายห่วง ฉากจบนี้feeling หนังผีไทยชัดๆ ฉากนี้ได้ฉายในรอบทดลองด้วยนะฮะ ซึ่งผลตอบรับจากคนที่ดูรอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผู้คนรู้สึกเฉยๆ บางคนเนี่ยงงด้วยซ้ำ ทางด้านแอนโทนีรุสโซนะฮะ แกเสริมนะครับว่าคนที่ดูรอบทดลองไม่ได้รู้สึกผูกพันกับลูกสาวของโทนี่ในเวอร์ชั่นที่โตเป็นผู้ใหญ่ครับ นั่นจึงเป็นเหตุให้สองพี่น้องตัดสินใจตัดฉากนี้ออกไปสำหรับแคทเธอรีนนะฮะ แม้เธอจะไม่ได้อยู่ในหนังเรื่องนี้ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกเสียใจเลยครับ เธอมองว่ามันคือโอกาสที่ดีสำหรับเธอด้วยซ้ำที่มีผู้กำกับเรียกไปเล่นหนังใหญ่ แถมเธอยังเข้าใจผู้กำกับอีกด้วยครับว่าต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนดูผมว่าเคสของแคทเธอรีนเนี่ยคล้ายๆโรเบิร์ตแพตตินสันฮะ ไม่แน่ว่าในอนาคต เธออาจจะได้กลับมามีบทบาทเด่นๆ ในจักรวาล MCU อีก ไม่ก็กลายเป็นนักแสดงอีกคนที่ประสบความสำเร็จในอนาคต ทั้งหมดนี้ก็คือนักแสดงนะครับ ที่ต่อให้พวกเขาโดนตัดฉากหรือไม่ได้แสดงหนังเรื่องนั้นก็ได้เงินอยู่ดีนะฮะ ก่อนจากกันนะครับย้ำอีกรอบแล้วกันนะฮะ ถ้าใครสนใจอยากเริ่มต้นเส้นทางการเทรดของตัวเองนะฮะ ผมแนะนำให้ลอง FBS ครับ สมัครง่ายฝากขั้นต่ำก็ไม่สูง เงื่อนไขก็โปร่งใสนะฮะ กดลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ใช้ได้บน Google Pay นะฮะ และถ้าคุณใช้โค้ดของผมนะฮะ JCB 100 ก็จะได้รับโบนัสสูงสุดถึง 120%สำหรับการฝากครั้งแรกนะฮะ แค่คลิกลิงก์ในคำอธิบาย และเริ่มสร้างอนาคตของคุณวันนี้ได้เลยนะฮะ ใครจะไปรู้ระหว่างที่เพลินกับเรื่องสนุกๆที่ผมเล่า คุณอาจจะทำเงินเพิ่มได้อีกก็เป็นได้นะครับ ที่สำคัญครับ การเทรดมีความเสี่ยงนะฮะ ต้องศึกษาและฝึกฝนให้ดีนะครับ ถ้าพร้อมเริ่มต้นจริงๆ FBS ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดเลยครับ